ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้มาแบบเฉพาะกิจ ออกมานอกสถานที่ แต่ก็ไม่ได้ไปไกลไหนหรอกนะ อยู่แถวบ้านนี่แหละ แต่ว่าวันนี้หิมะตก แล้วปกติอะหิมะที่นี่มันจะตกแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไปเนาะ แต่ว่าวันนี้มันตกแล้วมันแบบว่ายังพอมีอยู่บนแบบบนพงบนพื้นให้มันแบบขาวๆสวยๆบ้างก็เลยพาออกมาเดินนิดนึงแถวๆบ้านโหมันหนาวเวอร์ <laughs> ณตอนนี้ก็ใส่เสื้ออยู่ห้าชั้น <laughs> ใส่ Heattech ที่เป็นแบบว่าเสื้อทับหนึ่งตัวใช่ไหม ใส่เสื้อยืดหนึ่งตัว แล้วก็ใส่เสื้อฟลีซที่แบบเขาเรียกว่าเสื้อขนแกะอะไรเงี้ย อยู่ข้างนอกหนึ่งตัว แล้วก็มี <laughs> มีเสื้อขนนกของไอ้ Ultralight ของ Uniqlo อีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีเสื้อทับข้างนอกอีกตัวหนึ่งเป็นแบบว่ากันกันลมอะไรอย่างงี้ ก็แบบเออ ก็ดีเนาะ ไม่ใส่แบบเยอะขนาดนี้ก็ดีตรงที่มันไม่หนาวอ่ะ ก็ยังออกมาเดินเล่นได้ นี่ก็พามาเดินแถวบ้านตรงที่แบบสงบสงบ คือจริงๆอ่ะตอนนี้มันเริ่มมืดละตอนสี่โมงกว่าๆ แต่ว่าก็ต้องรีบออกมาก่อนเพราะว่ารอถึงพรุ่งนี้เช้ามันอาจจะหายไปได้ เพราะหิมะที่นี่มันไม่ค่อยอยู่นานเนาะ ก็พามาเดินดูแถวบ้านเล่นๆ นานๆหิมะมันจะแบบว่าลงมาให้ขาวโพลนแบบนี้สักที พอพูดถึงเรื่องหิมะก็ทำให้นึกถึงว่าเออปกติเนี่ยที่เนี่ยเขาก็จะชอบแบบ White Christmas อะไรกันอย่างนี้เนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้มี White Christmas มาหลายปีแล้ว คือ White Christmas เนี่ยแปลว่าแบบหิมะจะตกตอนวันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมวันคริสต์มาสพอดี แต่ว่าก็ไม่มี มันมาตกวันนี้แทนวันที่สามมกราแต่ก็เออแบบดีอะอยู่บ้านเนาะก็ไม่ต้องขับรถไปไหน แต่ว่าหิมะตกสวยๆให้ดู เลยพามาเดินดูเล่นนิดนึงค่ะนี่นี่เรามาเจอถนนนี้ คือตรงแถวเนี้ยมันจะมีแบบว่าภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นซอยตันเนาะ แถวนี้ก็จะเรียกว่า close อะไรเงี้ย ตรงนี้มันไม่ค่อยมีรถ เพราะฉะนั้นมันก็จะดูแบบว่าขาวสวยนิดนึง มีรอยเท้า มีรอยรถนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่เละเหมือนที่อื่นมา เวลาเดินตอนแบบหิมะตกเนี่ย ปกติคนไทยน้องก็จะว่าแบบว่าหิมะสวยอะไรอย่างงี้ขาวสวยแบบดีน่าเล่น แต่ว่าที่นี่เนี่ย เนื่องจากว่าอังกฤษอะอากาศมันชื้น พอเวลามันชื้นแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีแต่หิมะ มันจะมีแบบว่าเป็นน้ำแข็งอะอยู่บนพื้น เนื่องจากแบบอย่างที่บอกคือมันชื้นมาก มันก็จะกลายเป็นแบบว่ามี black ice แล้วพอมันมี black ice เนี่ยก็จะอันตรายเพราะว่าเรามองไม่เห็น แล้วก็จะลื่นหกล้มได้ เพราะฉะนั้นเวลาเดินในหิมะอะไรเงี้ยก็ต้องใส่รองเท้าที่เหมาะสมกับการเดินหิมะและการเดินกันลื่นในประเทศนี้ แต่หิมะเนี่ยมันก็น้อยแบบยังน้อยไปอ่ะ มันเอามาแบบปั้นเล่นยังไม่ค่อยได้เนาะ ปกติเขาก็จะแบบเออปั้น snowman อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันยังน้อยไป ยังไม่พอปั้นจ้า
ขอจบด้วยไฟสวยๆที่เหลืออยู่ไม่กี่หลังสุดท้ายแถวบ้านแล้วกันเนาะ แล้วก็เรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า บาย